สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเมื่อสุขสุขคนกับบรรยากาศยามเศร้าพี่น้องอากาศเย็นเย็นสามิงสบายดีจ้าพี่น้องเฮ็ดยังล่ะนะกำลังซุ้มไฟชิ้นหนึ่งเข่าอ๋อชิ้นหนึ่งเข่าปะแมนจ้า <laughs> หนึ่งใส่นี่แหลปะปะใส่ขี้ไฟเลยเนาะอ๋เอเขาคิด,ด,ว,ด,ดว่าจะติดเต่าปะแมนปะหนึ่งทีนั้นเลยโอ้ดีคือกันเนาะทำธรรมศาสตร์บานเฮาพี่น้องนั่ง เพียงไฟไปนั่งลักกันหนึ่งเข่าเนาะเิียงไฟไปนั่งไปเนาะเดี๋ยวมีไหวจะเนี่ยไหวายมานั่นเด้อมะเผามะเผาเห็นไหมน้อยอ้อมสก,กิน <laughs> <laughs> ข้างมอเข่าพี่น้องวันนี้แบบเดียกสุกเห,นห,ห,หก็นไหมดังฟืนนี่นสุกไว้พี่น้องดังฟืนไว้ก็เต่าเนาะเฮ้ ก้าวน้ำมันจีไปด้นโปรเจกตสุกแต่ใส่โปรเิกุกไว้นางเพียงไฟน้ำแล้วหนาวมันเนี่อากาศเย็นพี่น้องมันเนี่อากาศเย็นพี่น้องว่าแฟนประกาศเพียงไฟน้ำพี่น้องว่าแฟนสบายดีพี่น้องบ่หนาวแห้งพี่น้องก็เลยมาดถิ่ไภแม่บอกปรุงสามิงบอกเด็กฝืนบ๊าบบี้เสื้อกันยาวแฟนนะโซก้ามันแล้่แฟนเลือดดํา <Eat maple> <fit> สการพี่น้องอยู่โรงงานไหนทำกระดางานไหนโอ้ดมเกียงดมิสน่้าพเคียดกนเข้าแล้วล่ะไอ้สมิเฮ็ยตังต่อางเลอะไรอย่างปะไนเปงานมุนดชิกับะไพี่น้องสบายดีพี่น้องทงนั้นมาซอยอื้อยพี่น้องอากาศเย็น เย็นแล้วน่าอากาศเย็นๆเรามาจับน้ำเลยซอยแกเป็นน้นองคนละไม้คนละมือแล้วแบบเดียวนขนาดไี้14องศาเลยอืวันที่1 3องศาเซลเซียสค่ะ14พี่เล็กเนาะถ้าติดลบหนี่งเจ้าจะฉีกไปอยู่ใช่หรอน,นั้นสัมผัสยังพ,ยยพอแห้งเลย 1>, 1 2องู่ึเขาอยู่ได้จากนั้นเนาหิมะตกแล้วหิมะตกแล้วค่ะมันติดลบแลต้นะขาวตยามมันตวกนอยากอยาขาววะขาวแล้วมันบ่มีแดดเปมนกัขาวเลยแดดบ่ได้เผาเาด ขาวก็บ,บอดั้เนาะนบ้าหูเธอเลยอ่ะหนาวกับหนาวหนากจากเดินไปที่ไหตอนนี้กะตะเวนกำลังขึ้นพี่น้องแต่ว่าอากาศเยน็นเย็นพี่น้องเลยหลังถอยแล้วพอดีพี่น้องเ <c oughs> ลย <c oughs> จะได้เ,ไเย็นบ่เจ้า อากาศเย็นเนาะถึงน้ำเย็นๆเป็น้องแห้งเย็นเข้ากันเลยขอสุกแล้วบอสมีสุอจจะวเนาะเขาใหม่เขาแม่เพื่อนเอามาให้ลนนแล้วยังมาสสี อาก็มาซีกินพี่น้องห,หอมขนาดด้ย้หอ,อมแน่นอนขาวงามเนาะอ่อนเน่อนาตัวตัว,ตวนะผมพักพนองความหนาวสามิงเพื่อการวอร์มนาวแหนาวแห้ง ำลังเผาไวา้พี่น้องอ้อมกระแทบพี่น้องป้นกระแทบแบบเดียวพี่น้องแตกออกมาเลยเบิึงได้เด้อยันมันใหม่เด้ยน้องอ้น,น,นก็ตื่นเลยพี่น้องขอวานกลิ่นกาแฟพี่น้องขอวันกัน,อา,น,กนอากาศมันเย็น นอนเอ้ยลูกอาจินอมบวาเอ้ยตาไบ้ายเขคุนกตาไบ้าอย่ยเอละนอยเลยนอนอากาศก็เย็นนอนเอ้ยจิซื้ออยู่เพื่อ้องนี่เหนานอนานาหนอเคืคนนี่นอนประมาณสักโมงนึ่งล้วก็ตื่นเคยฝันฝันน่นน่นเอ้าดึผตีติ ใส่ท mm. enfin bon ุ้งสบายดีพี่น้องลูกลิงเป็นอโอนพอลลูกลิงลูกลิงน้อยคนลูกลิงใส่หมอกคือกันเลยส่องพอลูกนี่นะเออนอ้ย้อ้ย ควักได้เป็นควักแก่นะ่ยใช่ไหมควักปลุกเล่ควักปลุกโมนิกามะปะปูกัญญาแล้วได้เดี๋ยวตัดปูญญาแล้วโมนิกมาสุดนาะพุริญญาได้เลยอนนนี่แลนตักแต๊กแลนตักแต๊กนี่คือกดูสีหาจับนั่นจับนี่ดึงแลนตักแต๊กตักแตกเลยนี่อันนั้นหันมาพี่ลูกเฮ้ลูกหันมาทางพี่ เห็นน่ะคุณมุ้งเหมือนกันเฮ้ยเฮ้ยมาหน่อยฮันนี่ลูกทางนี้ลูกเฮ้ยเฮ้ยจะเอ๊ะเอ๊ะมาไอเสียบอลลูกเ้ยมาหน่อยเอ๊ะบอกกุ้งเคนก็กำลังเผาไว้อยู่เด้อจ้าพี่น้องแน่อันนั้นหน่อยเพิ่นกำลังพลิกอยู่ กลับด้านกลับไปกลับมาพี่น้องกลับไปกลับมาพี่เอาไาวายอาหารบ้านเท่าลยพี่น้องกินหย่ญญางน้าไว้เนาะของแซ่บไปกิน,านงงาายกนา,นนนากพี่น้องเลยแซ่บกินยากจ้ะพี่น้องตีนไาาปเจอกระขางกว่าทิสุกกว่าแหง้งซุกแล้วก็ตัง้งแต่มาแกะอีกเนาะมาแกะมเมื่อไงอีกแต่ก็แซ่บเนาะพี่น้องหย่นางเอามาทางด้านนอกได้จ้ะพี่น้อง ดีบอแพน่นกำลังจูดขี้เหงาอยู่ในใจพี่น้องบอแพนดุแต่แต่เศ้าแท้พ่นจูดขี้เหงาพี่นังแน่นเจ้าว่าขังยเพึ่งกนสั่งมาแล้วแต่ว่าเขาจามาส่งเลย เดือดช่องซัมเมอร์พี่น้องมาเกินช่องซัมเมอร์เพิ่นเอามาส่งไอ้อะไรทางขยะทางขยะสั่งประมาณสองซัมเมอร์อ๋อทางขยะโอ้ยอันนนนกินยาแล้วเพื่อนธรามเลยเหมือนตื่นแตาเศร้าคุณทำไมลูกเศร้าจังตื่นแต่เด็กคุณมีอะไรอย่างมหาวันวะไปฮานุงนรกวาหาเด้อ อาลุงเพนอีกซด้ไพเอ็กซีรีส์นะพี่น้องยเอกซีรีส์วละครยังบ่เดินเลยละครยุเดเลยจ้าพี่น้องมวลานะก็นมวานก็ข้าเบียรขเบียงแม่นีตะเรื่องช่งนี้นนอนอยู่กับป่าอยู่ได้อยู่กับปนุอยู่ได้เกิดมาร้อมดวงเลยนี่พี่น้องโซ่โซ อันนั้นเอ๋ยนน้อยจะได้ปูเป้เมื่อก่อนเนาะบุ้งไปแม่ชุดหนาพาปูเป้มานั่พาน้องปูเป้มามั่งใส่ป่วนป่วนสมสื่อกันเลยได้กับก่อนส่งตัวกลับส่งตัวกลับม่ได้ม่ได้ข้างหม้อต้มหอยนำเด้อจ้าพี่น้องหอยยังก็เฮย เฮ้ยหอยย่งเกาะพุดดินนะหอยหอยย่งกว้างหอยปากกว้างปากกว้างขนาดตายเหรอหอยปากกว้างแต่เด็กไม่ได้มีเลยไ่มีบ่เข่งแค่แถวนั้นน่ะแถวอันซุยบ่พุดดินซุยมันบ่ซุยเนาะจะแมนวะอุ้มลูกน้ำเนาะนั่นอ้าวบอกลาพ่อแม่พี่น้องเด้อ เด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกลุ่มบาราน้องนนเด้อพี่น้องฝากช่องพ่อวันแม่น้อยนช่องน้องนัทพ่อวันแม่น้อยเด้อจ้าพี่น้องพ่่ออวันนแม้ยฝากบารแฟนพาเฟินบารแฟนสาวนุ๊กเด้อพี่น้องจ้าเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องลาไปก่อนเด้อจ้าสบายดี